ซั่วน่องงัวว่าซั่น เพราะว่าผมซั่วบ่เป็นนะ
ซั่วไก่เด้ ซั่วเป็นอยู่บ่ครับ
ซั่วไก่ ซั่วไก่นี่สีกๆ ก่อนได้
บ่ ปรุงเป็นอยู่บ่
เป็น
เออ ก็เฮ็ดคือกันนั่นแหละ
เออ แต่ผักแพวเฮาใส่ตอนใดนี่
ผักแพวก็ใส่ตอน
นี่ครับ ผักแพว
แล้วนี่นะ
ใส่ซั่ว โอ้ย แซ่บอยู่ดอกครับ คนเฮ็ดก็รูปหล่อครับ
มักเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย มักเผ็ดหลาย
เออ ใส่ปูร้านำบ่ครับนี่
บ่ครับ
บ่ใส่บ่
แม่น มันสิคลำ
เออ
แต่ว่าจริงๆ อะต้องให้น้ำมันเย็นก่อนเด้อครับ
เออ
อันนี้อ้ายใบมันใจฮ้อน มันจะกิน
ใจฮ้อน หิวแฮงครับพี่น้อง หิวแฮง
นัวแล้วบ่ น้ำหมู ขอชิมมึงหน่อยครับ
ขาดบ่ได้คือไอ้ผงนัว แต่บ่ทันได้ใส่อยู่ บ่ทันได้ใส่ผงนัว
นัวเลยเด้ น้ำต้ม
ฮะ
น้ำต้มนี่แซ่บ
บ่ แต่บ่ทันได้ใส่ผงนัวเด้
แม่น
ใส่เกลือจักหน่อยครับพี่น้อง
แม่นครับ
บ่ได้ตั้งใจถ่ายหกแน่พี่น้อง
ใส่ละผงนัวนี่บ่
ผงนัวครับพี่น้อง โอ้ ได้การเลยครับ เออ
พอ น้องสิดราม่า
ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่ถั่วงอกนำตั๊ว
บ่ครับ นี่ก็ผักที่เราต้องใส่ ใส่โลดครับ มันจะหอม
โอ้ อ้ายเข้าใจผิดติ ครับ นึกว่าเอาผักแพวไปใส่ตอนเดือดๆ อยู่
บ่แล้วครับ
โอ้ย คล่องขนาดครับ พุ่นนะ ยากเลยครับ สิเห็นเฮ็ดให้กินครับพี่น้อง
เฮ็ดดุอยู่ มันน่ะบ่ค่อยมีคนถ่ายให้อะครับ
<laughs>
มักเฮ็ดกับข้าวเด้
เออ
เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกหั้นนะครับ ตอนยังน้อยนะ พอเพิ่นไปเฮ็ดเวียกปุ๊บ ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวให้กินเนาะ เฮาก็เบิ่งหั้นนะครับ นี่ผักแพวครับ
ผักแพวครับพี่น้อง ปลูกเองอีกได้นี่ บ่ได้มาจากตลาดเด้อครับ ผักแพว
ผักแพวก้านแดงนะครับ แต่ยังว่าก้านแดงมันเป็นสีแดงๆ อันนี้ไหม มันงามบ่
แต่อ้ายก็บ่ฮู้ว่าก้านหยัง เพิ่นให้มาปลูก อ้ายก็เสียบ มันขึ้นบักหลายบัดนี้
งามเนาะ แต่จริงๆ เขาต้องเอาแต่ใบมันได้ซอยเนาะ ก้านมันจะบ่แข็งนะครับ
โอ้ย ซั่วน่องงัวพี่น้อง
หอมแล้ว
มีลาภปากแล้วครับพี่น้องมัน
มักบ่น่องงัวครับ
แม่น
ฮะ
แต่บ่มักเท่าน่องเมีย
น่องเมียก็มักบ่
บ่ได้เลยน่องเมีย
เป็นหยังครับ
ผิดศีล ผิดศีล
ข้อใดครับ
บ่ฮู้ว่าข้อใด
มันบ่มีข้อใด
เออ
กะสิบ่ผิดดอกมั้ง มันยังบ่มีเนาะ หยอกๆ นะครับ
เอ้ย โอ้ มหาเป็นผู้ซอยกุ๊กแม่มหา จับน้ำปูน้ำปลา
ผู้ซอยกุ๊กเครียดอยู่
เออ
ตอนขึ้นไงครับ
ผู้ซอยกุ๊กเครียดอยู่ว่าซั่น ไอ้เขาส่งไอ้แนวตั้งค่ามาให้แล้ว เขายึดคืนบัด
หาย จังหายไปไส
เออ โอ้ย นี่ล่ะพี่น้อง
หายไปไส
เอฟซีมหา
คนตั้งค่าหลายบ่
ความตั้งใจสูงเหลือเกินครับ ตื่นตั้งแต่ตี 5 บ่ทันตี 5 ครับพี่น้อง
คนตั้งค่าหลายก็ได้
พี่น้องเห็นใจแน่เด้อครับเด้อพี่น้อง ฝากนำแน่ครับ มหาแฟนเพจ
น้องพุทธ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งคน ให้บ่าวแดงเพิ่นอันนี้ เออ เพิ่นน่ะ โอ้ย บ่แม่นเป็นเชฟอยู่เมืองนอกมาก่อน
เอา
โอ้ย เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง
โคเลเลยครับ
โคเล
โคเล โคเลนี่แปลว่าคน ใส่ข้าวคั่วนำได้นี่เนาะ
ใส่เลยเด้ครับ
บ่
แล้ว โคเล โคเลซะก่อน
จางโพดเนาะ
ของแซ่บอยู่กับผู้มักเด้อครับ
สีมันพริกเนาะ อยาก
ผู้บ่กินก็ว่าบ่แซ่บครับพี่น้อง มักไผมักมันครับ บ่คือกันครับ แต่ละคน
แซ่บ ผมรับประกันเลยว่าแซ่บครับ ชิมเบิ่งครับ ชิมเบิ่งครับ
โอ้ สุดยอดพี่น้องเลย
สุดยอดอีหลีหรืออีหลี
สุดยอด สุดยอด
ขาดยัง น้ำลายเหือแล้วพี่น้องเอ้ย
กำลังเริ่มเข้าท่าแล้ว
เออ
โอ้ เผ็ดเสือบักพริกอันนี้เนาะ
เผ็ดบ่
โอ้ย เผ็ดคือหยัง
โอ้ เนี่ยมึงบ่เป็นตาเผ็ด
แม่น
เจ้าเอ้ย
เบิ่งคือบ่เป็นตาเผ็ด
ซั่วน่องงัวพี่น้อง
เผ็ดได๋
อ่ะ คนนี้ไอ้
เผ็ดคือหยังนี่
ผู้ใดบ่กินก็ขออภัยนะครับเด้อ
ผู้ใดกินก็มาแซ่บๆ นำกัน
เออ ผู้ใดกินก็มาแซ่บๆ นำกันครับ ของแซ่บอยู่กับผู้มักครับ อ้าว ว่าเป็นลาบพี่น้อง คล้ายๆ กันเนาะ
โคเลโคเลเข้าไป
โอ้ นึกว่าสิบ่เผ็ดเนาะ เผ็ดเสยเนาะพริก
โอ้ย เผ็ดยังวะ
เบิ่งบ่มีฮอดสีแดงๆ ก็เผ็ด
เออ แต่ว่าเนี่ยไปคือบ่มีสีสันเลย
เนาะ
บักพริกขั่วนี่ อู้ เผ็ดขนาดเลย เผ็ดกว่าบักพริกกันอันนั้นเนี่ย มันลงบัก
เอ้ย
พอดีครับ
ครับ
เข้าท่าแล้วมันบ่
มาพ้อกันตอนกินพี่น้อง
แซ่บ
มาครับพี่น้อง เฮ็ดแล้วล่ะนี่ ซั่วน่องงัวครับ ฝีมือบ่าวแดงครับพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่ครับ
นึกว่าเป็นตาถิ่ม
โอ้ มาลองมาเลยครับเด้อ
ถ้าเป็นตาถิ่มมันบ่ได้เรื่องได้แบบนั้น
เบิ่งนะ ไข่สาบใหญ่ๆ พี่น้อง ใส่ละ เอ้ย โอ้
ซอยเข้าไป โอ้ เหนียวอ่ะนี่ เอาของเหนียว <laughs> โอ้ย ไข่สามีบ่อึดกินเอ็นนั่นนะ อ้ายข้อยบ่จักของแซ่บ
พี่น้อง
รสเปรี้ยวไว้กินหวานบ่ ยังซะนี่ โอ้ อันนี้ก็บ่อยากคักปานใดนะ บ่เหนียวปานใดตัวนี้ ผ่าน
นี่บ่
มันนี่มันจะมีเท็กเจอร์พร้อม
สุดยอด
สุดยอดคือใบอ่อน <coughs> I love you ไอ้มุกเก่าๆ
โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง เอาท่า ซั่ว ใส่ผักแพว เคยแต่ซั่วไก่ นี่ซั่วน่องงัวพี่น้องเอ้ย มา ผู้ใดกินก็มาแซ่บเหมือนกันครับ โอ้ มันมันเนาะ เป็นยังไง
คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งอุ้มใหญ่มัน
ยืนกินกันแซ่บ
น่องงัวนะครับ
200 4 โล
4 โลจักบาท 600
800
800
4 โล 800 นะ
โอเค มา ตั้งโต๊ะเฮาครับ